รายงานผลการดำเนินงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 โดยในปีนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 3 คน เข้ารับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติเพชรราชมงคล ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 3 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,317 คน มทรล้านนาตากร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ณ มณฑลทหารบกที่ 310 ค่ายวชิรปราการ ตำบลน้ำรึม อำเภอเมือง จังหวัดตาก เพื่อทรงเปิดศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ภาคตะวันตกตอนบน โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์และนักศึกษามทรล้านนาตากเฝ้ารับเสด็จ สำหรับศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคตะวันตกตอนบน นักศึกษาหลักสูตรออกแบบอุตสาหกรรม คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ ได้ออกแบบวาดภาพและระบายสี บ่อซีเมนต์สำหรับผลิตภัณฑ์ปลานิลจิตรลดา โดยออกแบบเป็นลวดลายระบบนิเวศและสัตว์น้ำที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งประกอบด้วยบ่อเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา บ่อเพาะฟักไข่ปลานิล บ่อพักลูกปลานิล เพื่อจะได้นำไปเลี้ยงในกระชังอนุบาลและนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนต่อไป มทรล้านนาจัดโครงการสืบสานวัฒนธรรมล้านนา เนื่องในวันสถาปนาครบรอบ 19 ปี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้สร้างชื่อเสียงและทำคุณประโยชน์แก่มหาวิทยาลัย ในวันที่ 18 มกราคม 2567 ณ ศาลาราชมงคล มทรล้านนา โดยในช่วงเช้ามีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และพิธีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และประกาศแสดงเจตจำนงการบริหารงานตามแนวนโยบายคุณธรรมและความโปร่งใส จากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติราชมงคลสรรเสริญ เพื่อเชิดชูเกียรติคณาจารย์ บุคลากรนักศึกษา ศิษย์เก่าที่ได้เสียสละสร้างชื่อเสียง อุทิศตนและทำคุณประโยชน์ให้แก่มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีอาจารย์ดีเด่น 5 ราย เจ้าหน้าที่ดีเด่น 4 ราย ศิษย์เก่าดีเด่น 6 ราย นักศึกษาดีเด่น 15 ราย และรางวัลนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น 96 ราย มทรล้านนาลงนามบันทึกข้อตกลงขยายความร่วมมือการพัฒนาบุคลากรสู่ความเป็นเลิศด้าน AI และ robot กับคุนหมิง University of Science and Technology สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมซอมพอ อาคารสำนักงานอธิการบดี เพื่อสร้างความร่วมมือด้านงานวิจัย การแลกเปลี่ยนอาจารย์นักศึกษา และร่วมกันจัดกิจกรรมค่ายนักศึกษาระยะสั้น ขับเคลื่อนการพัฒนาความรู้ ความสามารถของคณาจารย์และนักศึกษา สู่ความเป็นเลิศด้าน AI และ robot ร่วมกันมทรล้านนาลงนามความร่วมมือกับบริษัท MSP Interfood จำกัด หมูอินเตอร์ ร่วมกันยกระดับมาตรฐานบุคลากรให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้น เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมกาสลอง มทรล้านนา เพื่อร่วมกันพัฒนากำลังคนด้านการจัดการธุรกิจ เพื่อยกระดับกำลังคนให้มีสมรรถนะสูง ให้สอดคล้องกับความต้องการของธุรกิจ รวมถึงการพิจารณาใช้แนวทางการร่วมผลิตกำลังคนระดับปริญญาตรีที่มีคุณภาพและสมรรถนะสูง โดยใช้หลักสูตรที่เป็นสากล หรือหลักสูตรที่เทียบเคียงได้กับมาตรฐานสากล และการเรียนรู้ด้วยการทำงานจริง โดยตกลงรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือปฏิบัติงานสหกิจศึกษาเป็นระยะเวลา 5 ปีมทรล้านนาร่วมกับศูนย์ SEAMEO STEM Ed ดึงผู้เชี่ยวชาญในชาติอาเซียนหารือแนวทางการบูรณาการสเต็มศึกษา ร่วมกับอาชีวศึกษา เทคนิคศึกษา และฝึกอบรมสู่แนวปฏิบัติที่ดีมาปรับใช้ เพื่อยกระดับการผลิตบัณฑิตมืออาชีพให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการศึกษาแบบใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมกับศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดการประชุม Experts Meeting and Knowledge Exchange Forum Interanian of STEM ณ ห้องประชุมราชรัฐคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มทรล้านนาเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อเป็นเวทีให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสเต็มศึกษา จากประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นการบูรณาการสเต็มศึกษาเข้ากับอาชีวศึกษา เทคนิคศึกษาและฝึกอบรมในแต่ละประเทศ พร้อมกำหนดแนวปฏิบัติที่ดีในการขับเคลื่อนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องร่วมกันในอนาคต สู่การยกระดับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพมาตรฐานเดียวกัน และในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิรประภาชัยเนตร ผู้ช่วยอธิการบดี เป็นตัวแทนอธิการบดีกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม และร่วมการเสวนาในหัวข้อ การเสริมสร้างความเป็นผู้นำด้านสเต็มของสตรีในระดับอาเซียน คณะศิลปกรรมร่วมกับเครือข่าย 4 สถาบันการศึกษา จัดงาน RMUTL International Arts Design and Architecture Workshops and Exhibition 2024 คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นเจ้าภาพจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและนิทรรศการสร้างสรรค์นานาชาติทางทัศนศิลป์ออกแบบและสถาปัตยกรรม 2567 ภายใต้แนวคิดจากรากสู่ร่วม รากเหง้าองค์ความรู้ภูมิปัญญาล้านนา สู่นวัตภูมิปัญญาร่วมสมัย ระหว่างวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องประชุมโพธิพุทธ มทรล้านนา 7 ยอด โดยเป็นความร่วมมือกับเครือข่าย 4 สถาบันการศึกษาได้แก่ คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน คณะศิลปกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีเจตนารมณ์ความร่วมมือในการเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพการพัฒนางานวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม การพัฒนาการจัดการศึกษา และแลกเปลี่ยนสนับสนุนบุคลากรเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก โดยมีการจัดโครงการต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี มทรล้านนาจับมือภาคเอกชน จัดอบรมการบำรุงรักษายานยนต์ EV เพื่อรองรับการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าภาคเหนือ หลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่มทรล้านนา ร่วมกับหน่วยงานภาคเอกชน OCCC บริษัทโกรเอเชียจำกัดไทยพลัส บริษัทสยามมิชลินจำกัด จัดอบรมหลักสูตรการบำรุงรักษายานยนต์ EV สำหรับช่าง ระหว่างวันที่ 20-21 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ห้องปฏิบัติการหลักสูตรยานยนต์สมัยใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรล้านนาดอยสะเก็ด เพื่อเปิดโอกาสให้ช่างผู้ปฏิบัติงานภายในศูนย์บริการไทยพลัสภาคเหนือ และนักศึกษาในหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัย ได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานด้านเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า และยานยนต์ไฮบริด ตลอดจนเข้าใจหลักการทำงานของยานยนต์ไฟฟ้า และสามารถใช้เครื่องมืออุปกรณ์ ในการซ่อมบำรุงเพื่อรักษาความปลอดภัยขณะปฏิบัติงาน อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมด้านกำลังคน รองรับการขยายตัวของจำนวนผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในภาคเหนือที่มีแนวโน้มสูงขึ้น และทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 เชียงใหม่ ร่วมหารือแนวทางในการขับเคลื่อนกระบวนการจัดทำมาตรฐานทักษะวิชาชีพด้านยานยนต์สมัยใหม่ ร่วมกับมทรล้านนาต่อไป มทรล้านนาจัดกิจกรรม ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์สำหรับสถาบันการศึกษา เสริมภูมิคุ้มกันภัยทางอาชญากรรมสื่อสังคมออนไลน์ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 โดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ณ ห้องประชุมทองกวาว อาคารเรียนรวมมทรล้านนาเชียงใหม่ และผ่านระบบประชุมออนไลน์ไปยังมทรล้านนาทุกพื้นที่ โดยมีพันตำรวจเอกณัฐกฤษ พรหมจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ และเรือโทธีรพลหนองว่า ผู้อำนวยการฝ่ายตอบสนองและรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ สำนักปฏิบัติการสำนักคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ เป็นวิทยากร และในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ และบริษัทชั้นนำทางด้านเทคโนโลยี จัดกิจกรรมสัมมนาในหัวข้อ การเตรียมความพร้อมและการปรับตัวเข้าสู่ความมั่นคงปลอดภัย เพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ต่อโรงพยาบาล ณ โรงพยาบาลสันทราย จังหวัดเชียงใหม่